อ่ะงั้นฟังนะสิ
อืม
วันเนี้ยขอพูดตรงๆเลยไม่ชอบมา ผม
ไอตอนที่คุณพูด
มันเป็นเรื่องเคมีการทำงาน
อ่า
ใช่ไอ้ moment ตรงเนี้ยที่ผมพูดอะคือ ไม่ชอบจริงๆนะเหมือนเคมีไม่เข้ากับเราเอาง่ายๆเลยแค่นี้เลยเราแค่ไม่ชอบอะไม่มีเหตุผลขนาดนั้นเราแค่
เออมันเคมีไม่เข้ากัน
อ่า
ไม่ชอบ
อืม
แต่ณ moment นั้นอะ มันยิ่งกว่าฮะ
อืม
เพราะซีตอบผมมาเหมือนกัน
ว่า
ก็ไม่ชอบ เชื่อไหมพี่ รู้สึก hurt หนักเลย
เออ
เหมือนเราไม่เคยคิดว่าเขาจะพูดคำนี้กับเรา
อืม
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเหมือนเราทำงานหนักมาก
เออ
แล้วพอได้ยินคำนี้รู้สึกว่า เฮ้ยหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นที่ซีวะมันเป็นที่ผมวะมันเหมือนเริ่มย้อนกลับมามองตัวเองแล้วว่า
อืม เออเออเออ
ที่ผ่านมาทำอะไรวะมีแต่เราไปทำเขาวะเขาไม่เคยทำเราเลยก็จะมี moment อีกหลายๆ moment ที่ผมพยายามแกล้งนางก็คือพยายามแบบโยนมุกให้นางเล่นอ่ะซึ่งรู้ว่านางเป็นคนที่ไม่ทันเรื่องมุก
อืม อ่า อ่า
ก็จะพยายามโยนอะไรยากๆสมมติว่าผมโยนเนี้ย
อ่ะ
สีเหลืองนางก็จะแบบ
สีเหลือง
โอ๊ย
ไม่รู้
สีเหลืองเขียวได้ไหมอะไรอย่างงี้
หรือเป็นอะไรอย่างอื่นที่นางเล่นได้อะ
แล้วแฟนคลับก็แบบพี่ซีได้
พี่ซีโกะตลกมากน่ารักค่ะผมแบบโอ้ตายแล้วโยนให้ยัง
<laughs> ยังได้อีก
นาง ก็ยังได้อีก
เออ
คือหลักๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่เขาเข้ามาเติมเต็มในพื้นที่ของ4คนที่มีอยู่แล้วอะ
อืม ครับ
มันกลมกล่อมอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาเติมเข้ามามันทำให้เหมือนมันมีความเอียงไปเอียงมามันไม่ stable อะ
อืม อ่า อ่า
การทำงานมันเริ่มแบบ
เราก็เลยไม่ชอบเพราะรู้สึกว่าทำงานแล้วมันยากขึ้น
มันยากขึ้นผมรู้สึกว่ามันยากขึ้นทำไมแบบไม่ทำแบบเดิมไปฟ้าอะไรเงี้ย
อืม เออเออ
จนมีวันหนึ่งเหมือนกับว่าเหมือนพี่ออฟก็คือหัวหน้าพวกเราเนี่ยน่าจะพอเห็นว่าแบบเอ้ย
อ่า
น้องๆมันเริ่มมีความแบบคุยกันเรื่องเนี้ยเริ่มไม่ค่อยดีละบางทีบางจังหวะเขาพอจะดูเคมีออก
อ่า อืม
เขาก็เลยทำเวิร์กช็อปสำคัญขึ้นมาให้น้องๆทุกคนพูดความรู้สึกตัวเอง
อืม
กับคนที่อยู่ต่อหน้าคุณ
ครับ
วนไปเรื่อยๆผมก็เจอแม็กกับปุยเฮ้ยตลกเล่นมุกกับสนุกมากเสร็จปุ๊บ
อืม เออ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 
ไปเจอจอร์จขอบคุณครับจอร์จที่เป็นน้องที่น่ารักสำหรับพี่เสมอ
อ้ายยะ
เพราะว่าเราก็เป็นคนที่แบบเรายืนหล่อเราเห็นภาพเขาช่วยพูดเรื่องข้อมูลได้ดีมาก
ครับ
พอไปเจอซี
พอไปเจอซีปุ๊บ ซี เอาก่อนอื่นเลยอยากพูดอะไรไหม
เอ้า
ถามซีเลยอยากพูดอะไรกับผมไหม
ทั้งที่เราก็ควรจะพูดก่อน
แต่เรานี่นะเต็มคาราเบลเลยนะข้างในเนี่ยอวนเลยเตรียมเลย
เตรียมเลย กลุ่นเลย
แต่อยากรู้ไงเราอะต้องตั้งรับก่อนดูว่าเขาจะแทงอะไรมาเราจะได้รับถูก
อ่า อ่า อืม
อืม
ฟังนาง ไม่มีอะไรจะพูดหรอพี่
อืม
เฮ้ยแต่มันเป็น moment ที่เวิร์กช็อปต้องพูดนะ
เออ
ไม่มีจะพูดเลยเหรอไม่มีหรอพี่อ่ะงั้นฟังนะสิ
อืม
วันนี้ขอพูดตรงๆเลยไม่ชอบมา ผม
ไอตอนที่คุณพูด
มันเป็นเรื่องเคมีการทำงาน
อ่า
ใช่ไอ้ moment ตรงเนี้ยที่ผมพูดอะคือ ไม่ชอบจริงๆนะเหมือนเคมีไม่เข้ากับเราเอาง่ายๆเลยแค่นี้เลยเราแค่ไม่ชอบอะไม่มีเหตุผลขนาดนั้นเราแค่
เออมันเคมีไม่เข้ากัน
อ่า
ไม่ชอบ
อืม
แต่ณ moment นั้นอะ มันยิ่งกว่าฮะ
อืม
เพราะซีตอบผมมาเหมือนกัน
ว่า
ก็ไม่ชอบ เชื่อไหมพี่ รู้สึก hurt หนักเลย
เออ
เหมือนเราไม่เคยคิดว่าเขาจะพูดคำนี้กับเรา
อืม
เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเหมือนเราทำงานหนักมาก
เออ
แล้วพอได้ยินคำนี้รู้สึกว่า เฮ้ยหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นที่ซีวะมันเป็นที่ผมวะมันเหมือนเริ่มย้อนกลับมามองตัวเองแล้วว่า
อืม เออเออเออ
ที่ผ่านมาทำอะไรวะมีแต่เราไปทำเขาอะเขาไม่เคยทำเราเลย
อืม
เรามีแต่เราไปแกล้งเขา
เพราะเราไม่ชอบเขามันก็เลยเริ่มต้น
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนั้นแล้วพอหลังจาก
อืม
moment นั้นอะ
ครับ
กลายเป็นผมก็คุยกับซีบ่อยขึ้น
อืม
คุยในที่นี้คือเป็นห่วงนางมากขึ้นว่าแบบแล้วนางก็เป็นห่วงผมอยู่แล้วคือ
อืม อืม
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยนางก็เป็นห่วงผมเสมอแต่เราเองกลับเป็นคนมีกำแพง
อืม อืม อืม
ในตอนนั้นจนผมว่าก็คุยกับซีมากขึ้น
อืม
เริ่มถามจริงๆมันไม่มีอะไรเลยคือนางเป็นคนน่ารักสดใสเป็นคนที่แบบ
เป็นธรรมดาแหละเราอยู่มาก่อนพอมีคนใหม่เข้ามาแล้ว
ใช่
เราจะมีกำแพงก่อนว่า จะสามารถทำงานกันได้ไหม
ที่เราอะเราอยู่มาก่อนที่ของ
ใช
ใช่
่
เราไอ้อันนี้มาปุ๊บเลยหาข้ออะไรก็แล้วแต่ที่
ผมมีความคิดเรื่องนี้
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบเขาอะเหมือนผมเป็นเจ้าที่แล้วฉี่ที่ตรงนี้แล้วอะแล้วคุณมาฉี่ทับผมผมก็ไม่ชอบ
อืม
แล้วคอมเมนต์ก็คือเราทำงานเก่งทุ่มเทขนาดนี้ซีตลอด
ซี
มันก็แอบ
อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นนะ
สีขาวสีดูดีสีน่ารัก
แต่ว่าอันเนี้ยผมขอแบบ ต้องบอกเลยนะว่าผมพูดได้เลยว่าเพื่อนในวงการที่ผมมีอ่ะ
อืม
ซีคือคนพิเศษสำหรับผมมากๆนะอันนี้พูดได้เลยจากใจ
เพราะมันมีการเปิดใจกันไงพูดคุย
หลัง